สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวแบตเตอรี่ตัวนี้กันครับ ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรได้บ้างครับ เพราะมันก็คือแบตเตอรี่แหละ ตัวนี้สั่งใน Shopee มาครับ มันตกประมาณก้อนละหกสิบกว่าบาทนะ ความจุของมันมันบอกว่า สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่ว่าผมดูในคอมเมนต์ที่เขาซื้อไปแล้วเขาก็ไปทำการวัดกันนะมันก็ได้ สองพันเก้าร้อย เลยนะ <coughs> ถ้า สองพันเก้าร้อย ผมก็ถือว่าโอเคแล้วจริงๆผมก็มีเครื่องวัดอยู่ เดี๋ยวผมจะวัดวัดแล้วก็ทิ้งไว้แล้วกัน ว่ามันจะได้เท่าไหร่ ตัวนี้มันจะวัดวัดแบตเตอรี่ได้แล้วก็วัดค่าความต้านทาน ไอ อาร์ ได้ด้วยนะ ผมก็เพิ่งจะรู้ว่ามันวัดได้ นี่ครับ ตัวเนี้ยไอไอไอชุดบอร์ดตัวเนี้ยนะ มันเป็นเอาไว้ test แบตเตอรี่ที่เป็นรุ่นเป็นพวกแบตนี้ครับ หนึ่งหนึ่งแปดหกห้าศูนย์เปล่า อืม แบตพวกพวกนี้ครับว่าความจุมันเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ไฟมันจะอยู่ประมาณ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ แต่ตอนอันนี้มันเขียนว่า สามจุดหกเจ็ด แล้วมันก็มีอะไรบอกอะไรของมันเนี่ยเยอะแยะไปหมด โดยผมจะลองเสียบกันนี้นะ มันจะบอกค่า ไอ อาร์ อยู่นะ ยิ่งค่ายิ่งต่ำยิ่งดีครับ ดูช่องนี้ครับ นี่ อยู่ที่ สิบเจ็ด มิลลิมิลลิโอห์มนะครับ เอ็ม อาร์ เนี่ยเนี่ย วัดแล้วก็จะอยู่ประมาณเนี้ย สิบเจ็ด มิลลิโอห์มถือว่าน้อยมาก เพราะว่าถ้าแบตเสื่อมๆมันจะหนูนขึ้นไปเก้าสิบเก้าเลย เดี๋ยวผมจะเอาแบตเก่าๆมาเทียบให้ดูนะ นี่ อันนี้ก็ สิบเจ็ด เท่ากันเลย ไฟอยู่ที่ สามจุดเก้า วิธีการเช็คของบอร์ดตัวนี้นะครับ ให้เราเลือกเข้าไป เราจะต้องตั้งค่าเป็น auto นะครับ นี่กดเห็นไหมมันจะมีไฟที่มันขึ้นเนี่ย คือถ้าเราเลือก auto อ่ะ มันจะทำการ discharge ก่อนครับ discharge แล้วมันก็จะชาร์จให้เต็ม ถ้ากดสตาร์ทนี่ อันนี้สสถานะมันจะชาร์จนะครับ stop ชาร์จ มันจะมีโหมดชาร์จแล้วก็ discharge ให้เราเลือก auto ไว้ แต่เดี๋ยวผมต้องไปเสียบสายด้วยนะ เสียบสายเพราะว่ามันจะทำการชาร์จแบตตัวนี้ครับ มันจะ discharge ก่อน discharge แบตจนหมด แล้วก็ทำการชาร์จจนเต็มครับ แล้วมันก็จะบอกค่า ค่าโวลต์ค่ากระแสของแบตตัวนี้ เดี๋ยวผมเอาแบตตัวตัวเก่ามาให้ดูก่อน ว่ามันแตกต่างกันยังไง โอเคครับ ผมเอาแบตเก่าๆมาเทียบแล้ว อันนี้ผมลองเช็คความจุแล้วได้ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม นะ ตัวนี้ครับ เป็นแบตโซนี่มั้งตัวนี้เช็คดูแล้ว ได้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ใช้ไอ้ตัวนี้เช็คแล้ว จะดูค่า ไอ อาร์ มันเท่าไหร่ อันนี้ค่า ไอ อาร์ มันอยู่ที่ สิบเจ็ด มิลลิมิลลิโอห์มนะ ส่วนตัวนี้ เดี๋ยวดูใส่เข้าไป พวกนี้มันจะได้เยอะอยู่แล้วครับ เพราะมันเป็นแบตมือสอง นี่ อันนี้อยู่ต้อง หกสิบเจ็ดนู่น ไม่ค่อยดีอะครับ อืมอยู่หกเจ็ดยิ่งเยอะยิ่งไม่ดีครับหกสิบเจ็ดถ้าแบตใหม่ๆมันต้องอยู่อย่างนี้แหละน้อยๆให้ดูก้อนอื่นบ้าง หมดแล้ว ส่วนอันนี้น่าจะแบตเสียแล้ว แบตน่าจะไม่ค่อยดีแล้วครับก้อนนี้มันเดี๋ยวลองเช็คดูก่อนได้อยู่ที่เท่าไหร่ นี่ เห็นไหมพอแบตไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย มันขึ้นเป็นเก้าเก้าเก้าเลยเห็นปะอันนี้แบตเสื่อมแล้วนะครับก้อนนี้ไม่ดีแล้ว ไม่แนะนำให้ใช้แนะนำให้ ให้เอาไปทำเป็นพวก เป็นพวกเกี่ยวกับไฟแสงสว่างได้อยู่นี่ตัวนี้ผมเช็คแล้วได้แค่พันสามเอง ตัวเนี้ย เช็คแล้วได้พันสามเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะลองเช็คไอ้ตัวขาวนี่ดู ว่ามันจะได้เท่าไหร่เผื่อใครสนใจจะสั่งซื้อนะครับก้อนละประมาณหกสิบกว่าบาท ผมซื้อมาผมจะมาเปลี่ยนลำโพงไง เนี่ย พอดีผม เพื่อนมันส่งลำโพงมาให้ซ่อมครับ แบตมันแบตมันเสื่อมครับมันเป็นแบตแบบเนี้ยเนี่ย สามก้อนผมก็ จะเอามาแพ็คใหม่ไง ก็เดี๋ยวเอาเนี่ยแหละ บี เอ็ม เอส ใช้ตัวเดิม บี เอ็ม เอส ของเดิมของมันนี่นี่คือแบตลำโพงตัวนี้นะเนี่ยเดี๋ยว บี เอ็ม เอส ผมใช้ตัวเดิมแล้วก็ เอาแบตตัวนี้ใส่แทนสามก้อน ก็เพิ่มความจุให้มันด้วยเลยเพราะว่าความจุของเดิมมันแค่ สองพัน มิลลิแอมป์เองเพิ่มไปเป็น สามพัน ไปเลย เนาะเดี๋ยวลองเช็คตัวนี้ด้วยว่าได้ ค่าเท่าไหร่ด้วย ลองลองใส่ดู ว่าค่ามิมิลลิมิลลิโอห์มมันเท่าไหร่ นี่เป็นร้อยแล้วครับไม่ค่อยดีแล้วขึ้นหลักร้อยเลย แสดงว่าไม่ค่อยดี เพราะว่าอันนี้มันอยู่แค่สิบเจ็ดเองน้อยมาก แบตใหม่ โอเคนะครับ สนใจอยากสั่งเดี๋ยวทิ้งเดี๋ยวผม test ให้จบก่อนแล้วกันเดี๋ยว ดูอีกทีหนึ่งว่ามันได้ความจุเท่าไหร่ ส่วนใครอยากจะสั่งเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน โอเคครับแค่นี้ครับสวัสดี ตอนนี้ผมก็ทำการเอามาทดสอบกับเครื่องนะครับ ตอนแรกผมก็พูดผิดไปครับ คือการทดสอบมันจะต้องทำการชาร์จให้เต็มก่อนครับ ก็คือมันจะชาร์จแบตก้อนนี้ให้เต็มก่อน พอมันชาร์จเต็มเสร็จมันจะ discharge ครับ discharge ออกทั้งหมดเลยให้เหลือตกไปอยู่ที่สามโวลต์ครับ พอสามโวลต์แล้วมันก็จะกลับมาชาร์จให้เต็มอีกรอบหนึ่งครับ แล้วมันก็จะบอกความจุที่ที่ช่องนี้ความจุเป็นมิลลิแอมป์กับมิลลิวัตต์ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้ ค่าเท่าไหร่ครับแต่ต้องรอก่อนนะครับ ไปแล้ว จากที่ทดสอบครับนี่ทิ้งไว้ ก็ตอนนี้ก็เต็มแล้ว test จบแล้วครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่ มิลลิแอมป์ครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าใช้ได้เลย สำหรับผมว่าได้แค่ สองพันแปดร้อย นี่สุดยอดมากแล้วครับไม่ต้องไปถึง สามพันสองร้อย ให้มันเวอร์ๆหรอกครับเพราะว่าบางทีมันเช็คไปมันก็ อาจจะไม่ตรงบ้างอะไรเงี้ยครับแต่บางก้อนมันก็ถึงมั้งไม่รู้ครับไปลองกันเองผมลองแค่ก้อนเดียวนะ โอเคได้ไปละสวัสดี